สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาให้อาหารไก่ไข่นะครับ ไก่รุ่นนี้ก็กำลังจะเป็นสาวแล้วนะครับ เขาเรียกไก่ไข่รุ่นสาวเนาะ ครับ เวลาช่วงนี้ก็ คาบเที่ยงแล้ว ดูก็คง หิวมาก นู่น บินมาหาเลย ครับ ก็คือให้ตั้งแต่เช้า ตอนนี้อาหารก็หมดแล้ว ครับ อาหารไก่ 13 ตั้งแต่ 3 สัปดาห์ขึ้นมานะครับ ผมจะให้เป็น โปรตีนอาหาร 14% นะครับ ครับ ก็จะตักให้เลย ก็จะมีเพลงด้วยนะครับ ไก่ของเราก็ฟังเพลงตลอดนะครับ ครับ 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 วิธีการทำ รางอาหารนะครับ ก็คือผ่าท่อนะครับ ท่อก็จะได้2ชิ้น แบ่งโซนซ้ายขวา ไก่กินก็จะไม่หกนะครับ ไม่เขี่ย ไม่มีขี้ครับ ครับ <coughs> สงสัยจะหิวมากนะครับ ดูใกล้ๆเลย แต่ก็คือ คอกนี้ก็คือ ใส่ไก่เกินจำนวน ช่องระหว่าง เนี่ยครับ ก็ ควรมี ถังให้อาหารไก่เพิ่มอีกนะครับ จะอยู่ตรงนั้นครับ แต่คือ ผมยังไม่ เอาให้ครับ <coughs> เพราะว่าไก่ จะบินขึ้นไป ขี้ใส่ครับ ผมก็เลย ไม่ใช้ถังอาหารแบบนี้นะครับ ให้แบบนี้ดีกว่า นี่อีกรุ่นหนึ่ง ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้พบคลิปหน้านะครับ